โอเค สวัสดีครับน้องผมเองแล้วก็ ใช่ คุณก็รู้วันนี้คือวันอะไร แล้ววันที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือวันที่ 31 ใช่ คือวันปีใหม่ แล้วคลิปนี้จะเปิด เออ ไม่ใช่จะเปิดดิ จะปล่อยตอนเที่ยงคืนพอดีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาทำคลิปปีใหม่ นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้แถวบ้านผมเริ่มจุดกันแล้วนะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไป ตัดไป Minecraft กัน โอเค มา แล้วก็จากที่ตัวขาวตัวนั้นพูดไว้ ผมจะมาจุด TNT 10 คูณ 10 ในปีใหม่กัน และนี่ในกล่องนี้มี ไฟแช็กรุ่น 2026 ตอนแรกก็จะพูด 26 แล้วไง โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลา ห้า สี่ สาม โอ้ย ไม่ต้องนับละ จุดแม่ง ได้โปรดโทรศัพท์ อย่า โอ้ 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 my PC เอ้ย เดี๋ยว นี่ผมไม่ใช่ PC นี่หว่า โอ้ my mobile มันสง่างามมาก มันช่างสง่างามมาก โอ้ my god โอเค มา เรา
โอเค ตอนนี้เราจะมากดปุ่มนี้
สาม
กันใน
สาม
สอง สอง
หนึ่ง หนึ่ง อือ Nice.